มาสอนทำถุงมือ dave นะครับ ก็ถุงมือนี้เลย อันนี้ ก็เหมือนเดิมเข้า เข้าประตูไม่ใช่นี้ดิแป๊บนึง เข้าประตูเหมือนเดิมเลย ไม่มีอะไรมาก อืม เดี๋ยวผมน่าจะโซโล่ได้อยู่นะ อันเนี้ยเพราะว่าผมเคยโซโล่มาแล้วมันไม่ยากเลย มา โอ้ไม่มีใครทางสะดวกโอ้มีอยู่หนึ่งคนไม่เป็นไร วันนี้ผมจะมาโซโล่ ให้ดู เฮ้ยว่าได้ป่ะ สองหนึ่งเข้า ปิดเสียงดีกว่า ไปที่หลังประตูเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้เลย ถ้าเกิดว่าใครไปสู้สู้กับบอสแล้วไม่ชนะมันจะมีไอ้นี่มา แต่ถ้าใครไปไปถึงไอ้นั่นแล้วมันจะมีไอ้นี่มา ไอ้ประตูเนี่ยเข้าโรงแรมอันนี้สู้บอสเลยอันนี้เราก็เข้าอันนี้นะ เราไม่ต้องไปข้างหลังเพราะเราไม่เปิด hard mode ลงมาเลย เราจะทำ dave นะ โอเค skip cutscene นี่แบบอย่างง่ายเลย ตีช้า แล้วมันจะตีแบบนี้ไง หลบกันแบบนี้นะครับ ง่ายง่ายจริงดิเมื่อกี้โดนไปแล้วเนี่ย นี่ทุกอย่างมันจะช้าไปหมดเลย เลือดน้อยด้วย เพราะว่านี่คือโหมดปกติ ในการทำมือ dave นะครับ แต่ว่ามือนี้ดีไหมก็ดี ไม่ได้ดีมาก ก็ต้องพูดแบบนี้เลย โอ้โดน ไปใกล้มันอีกโอ้ย ไม่ได้ดีมากแต่ว่า ก็ได้กับ ก็มันคุ้มหรอมั้งอะ คุ้มแหละ เราก็สู้บอสกันไปต่อนะครับ ชื่อครับ หลบหลบ อืมเป็นไงล่ะฮะ ฮะ ใกล้ถึงเฟสสองละเลือดสองร้อยอ่ะ นี่แหละดีเฟสสองละ โอ้ยแหลก เลย อย่างที่บอกไปตะปูมันจะเล็กยาวแต่ว่า ไม่ใหญ่นะ นี่แหละ ก็ดี พยายามขยับตัวนะเพราะว่ามันจะเนี่ยมันจะยิง แต่ว่า hard mode มันจะยิงเร็วกว่าแล้วก็เคลื่อนไอ้นั่นอ่ะ มันจะแรงกว่าอันนี้ก็สแปมจ้าเฮ้ยเนี่ยสายฟ้า ต้องระวังนะ ต้องระวังนี่นี่ ผมพยายามไม่เสียเลือดแล้วกัน อย่างที่บอกนี่ก็หมดง่ายแหละ นะ โอ้ ไปดีกว่าไปดีกว่าไม่เสี่ยงนะ ตะปูอันแบบ มันใกล้จะต่ำลงพื้นแล้วเราเราอย่าไปสู้นะ อย่าอย่าไปตี ตีอันนี้สูงๆแบบนี้ดีกว่า คุ้มกว่าเยอะเลย หยัดเวลาเยอะ นี่คือทิปเล็กๆน้อยๆรีบกระโดดแล้วมันจะปล่อยสายฟ้านี่เห็นไหม อ่า แล้วก็หลบไปเรื่อยๆนะ นี่ปล่อยคลื่นมาแต่ว่าคลื่นอ่ะไม่มีปัญหาหรอกไม่แรง มันทำให้เราล้มไม่เฉย ตีตีตี ไม่อยาก อืมอืมอืม มาตีตะปูนี่อย่างเดียวเลย ลงกันลงกัน แต่ว่าตอนเฟสสามปืนมันจะยิงรัวๆเหมือน hard mode แต่ว่าเฟสสองไม่ยิงรัว เป็นอะไรที่ดีอยู่นะ นี่เราก็นี่ไปเรื่อยๆนะ จนกว่าถึงเฟสสามซึ่งเฟสสามนี่แบบ วุ่นวายสุดๆต้องหลบทั้งค้อนอ่ะ อ่าฮะ เอาเป็นว่าปืนนี้ก็มันก็แรงอ่ะ ก็แรงอยู่ หรือว่ามันรัวเฉยๆวะเออมันแรงทั้งรัวทั้งแรงอ่ะ โอเคตะปูสุดท้ายนะ โอเคตีเลยตีเลย อ่าฮะพอถึงเฟสสามแล้วเนี่ย เขาจะให้เราไปเก็บระเบิดนะ ซึ่งระเบิดก็เนี่ยมันจะขึ้นไฮไลท์มาแบบนี้ แล้วก็ต้องคอยหลบค้อนไว้ด้วยนะ แล้วก็หลบปืน หลบค้อนหลบปืนเนี่ยนะ สังเกตได้ว่ามันจะเป็นสีชมพูอะ ไอ้ลูกกระสุนอะแล้วก็แรงขึ้นรัวยิงรัวด้วย ใส่ใส่ เออ เออแล้วก็ลืมบอกไปให้หลายคนอะระเบิดมันจะใส่ช้ากว่า แต่ก็แนะนำให้หลายๆคนอยู่ดี ถ้ามีโปรในเซิร์ฟก็โชคดีไป เพราะว่าเขาจะใส่ระเบิดให้เราเอง โอ้นี่ตกอยู่ไหน ให้ง่ายนะ เฮ้ย โอ้ เออรอดได้ พยายามอย่าโดน damage เยอะๆหรือเลือดไปเยอะๆ โอเค ค้อนนี่จะยากหน่อยนะเพราะว่า นั่นแหละ ใส่ โดนนิดหน่อยไม่เป็นไรมั้ง มั้งนะ อย่าเสี่ยงแบบนี้เลย ซึบชึบ อย่าเสี่ยงเป็นอย่าทำแบบนี้เลย โอเคโอเค โอเคโอเคโอเค ให้เอาให้เราเอามือตรงนี้นะครับ มือเป็นมือระเบิดนะ ให้เรามาตรงนี้แล้วก็กระโดดปลาด้วยนะไม่กระโดดปลาคือไม่โดน ต้องเล็งตรงหัว ไม่ใช่ว่าวงระเบิดมันจะเยอะนะ ต้องเล็งตรงหัว ตรงหัวมันอะ หลบหลบ ชุบ ยิง แล้วก็กด E เพื่อกดระเบิดนะถ้าไม่กดมันก็ไม่ระเบิดให้ ต้องแม่นๆหน่อยตรงนี้ ลดเลือดมันจะได้ลดเร็วๆจะได้ได้ได้มือเร็วๆจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลา เลือดลดอยู่ตรงนี้ โอเค กดระเบิดอ่า โดนแล้ว น้องต้องระวังปืนนะ คอยกดกระ คอยเดินวิ่งกระโดดรัวๆวิ่งกระโดดไปด้วยนะปืนน่ะระวังเลย คอมโบกับค้อนได้ นี่เหลือสามเก้าแล้ว อีกประมาณสองทีอ่ะ ผู้เล่นใหม่สำหรับสำหรับผู้เล่นใหม่ยากแต่ถ้ามี skill ก็ไม่ยากนะ กดยิงกดระเบิด ไม่ดิอีกสองอีกสามทีตอนนี้สองทีละ โอ้ มันกระเด็นแบบนี้เลยเหรอวะ โอ้ยเลือด เลือดก็ เลือดสงสารเลือดนะ ถ้าโดนตีทีนึงอ่ะ เลือดมันจะไม่ลดเอ้ยเลือดเลือดมันจะไม่ฮิวนะถ้าเลือดเราใกล้จะฮิวแล้ว ถ้าเราโดนไอเนี่ยมันจะเลือดมันจะไม่ฮิว ก็ระวังหน่อย แนะนำให้เล่นหลายคนก็เพราะแบบนี้แหละ โอ้ยชิ ปุ้ง อีกทีหนึ่ง ต้องรอให้ได้ โอเคโอเค ปืน มันจะคอมโบ สังเกตว่ามันจะคอมโบแบบรัวๆโกรธแล้วเว้ยอะไรอย่างงี้ นะก็เฟสสามอะทีนึง บูมเย่เรียบร้อยนะผมโซโล่ได้แต่ dave ไม่น่าได้เฮ้ยได้ไม่ได้ดิโมติส skip cutscene ไปเลย จะได้แบตข้างล่างนี่นะแต่ผมไม่ได้เพราะว่าผมทำแล้ว ถ้าใครอยากกลับไปเล่นอีกก็เข้าประตูนี้ได้เลย มาใช้กันดีกว่า เป็นถุงมือ dave นะ ผมก็ไม่รู้ว่า ไม่มีมีข้อเสียหรือเปล่านะ มาเราใช้กันเลย โอเค นี่ก็หน้าตาถุงมือ dave นะครับ โอ้มาถึงก็โดนตบเลย เฮ้ยยังไม่ได้ตั้งตัวเลย ก็ข้อดีเนี่ยมือเนี่ยมันจะมีสองข้างใช่ไหมแล้วก็ตีรัวไม่ไม่ได้ตีรัว มันตีไกลเอออ่าตาย ตีไกล แล้วใช้ไม่เป็นก็ใช้ยาก แต่ข้อเสียคือคนเข้ามาอยู่ใกล้ๆแล้ว นั่นแหละ ตบไม่ได้ แล้วก็มี skill ที่แก้ทางอยู่นะ ก็เป็น skill อ่า ปล่อย เป็นการปล่อยตะปูนะครับ แล้วก็กด I อีกทีนึงเพื่อเอาค้อนมาทุบตะปูให้คน คนที่อยู่รอบข้างกระเด็นนะครับ skill E ก็คือ อ่า เอามือของเราไปไปทุบนะครับ นั่นแหละ เหมือนตอนที่เราสู้เห็นมันทุบไหมนั่นแหละ เราก็ใช้นี่ทุบใส่เรา ก็ข้อเสียก็มีแค่หนึ่งอย่างมั้ง คนมาอยู่ใกล้เราแล้วมันตีไม่ได้ ส่วนข้อเสียเนี่ยไม่น่าไม่น่ามี โอ้ยโอ้มี ส่วนข้อเสียของ skill อื่นๆไม่น่ามี แม้แต่ว่านั่นแหละ มันมาอยู่ใกล้ๆเราแบบนี้นะครับ ไปตะปู ทุบ อืม คนหลบได้อีก นี่ไง เนี่ยว่าคนมาอยู่ใกล้ๆเรา มันตีไม่ได้อะ โอ้ย นี่ไง เอ้ย อ่า ไปตะปูนะครับ กด R ทุบ อืม เช่นมือ speedrun อะไรเงี้ยน่ะ ตบไม่ทันนะ คือมือนี้ข้อเสีย คือตบช้า แล้วก็อยู่ใกล้ๆมันตบไม่ได้ มีข้อเสียสองอย่าง แต่ว่าก็ดีกว่า ดีกว่ามืออื่นๆอีกมั้ง แนะนำให้แบบเวลาเข้ามาใกล้ๆถอยหลังแล้วก็ตบนะ เห็นไหม เห็นเมื่อกี้เห็นไหมข้อเสียเยอะเลย เยอะอยู่เลย ถ้าถ้าจะทุบก็ไปเข้าไปใกล้ๆคนหนึ่งอะแล้วก็กด skill ได้เลยเพราะว่า โอ้ยโดน เพราะว่าถ้ากดตรงไม่มีคนอะมันจะบอกว่า ไม่มีคนอยู่แถวนั้นอะ ไม่มีเป้าหมายอยู่ตรงนู้นให้เราทุบนะ ก็เลยรวม เอ้ย โอ้โห พูดผิดอีกแล้ว โดยรวมถือว่าดีพอสมควรมั้ง อืม ทุบ โดน โดน โดนสองเลย โดนสองตัวเลย อืม ข้อเสียเยอะว่ะมือนี้ โอ้ โดนอีกแล้ว โอเค อืม กด E อ้าว โดนอะไรอ่ะ ฮ่า อืม ค้อนค้อน ทุบ โดนนะ ทุบ อืม เน้นไปทางทุบอะ อ่า อ่าฮะ เฮ้ย เดอะเฟก เฟกกูทำไม อ่าเฟกเหรอ เออแน่แน่ มาดิ เห็นไหม อย่าให้มันมาอยู่ใกล้เรานะ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ไอ้นี่น่ากลัว นี่ไง เลยอยู่ไกลๆได้เปรียบ เห็นเมื่อกี้ ชึบ เปิดตะปู แต่ถ้าตะปูเนี่ย อยู่ใกล้ไอ้ตรง พื้นที่ที่ไม่มีแบบพื้นอ่ะ มันจะปล่อยแบบน้อยมากเลย เดี๋ยวผมให้ดูนะ โอเค นี่นะ ตรงนี้พื้นที่น้อยๆนะ ผมปล่อยนะ แทบแทบไม่มีด้วยซ้ำอ่ะ น้อยอะไรแทบไม่มีด้วย เออ อย่างน้อยเอ้ยอย่า นี่ไงโดนอ่ะ กูโดนเอง เอ้ย เฮ้ย โดนแน่ โอ้ย อืมอืม ทุบทุบ เออแต่ถ้าเราอยู่ใกล้ตะปูแล้วเราทุบอะเราโดนด้วยนะ นี่ก็ข้อเสียอีกสามอย่าง สามอย่างละข้อเสีย เออ โอเค ชุบ ทุบ นี่ ตี ไม่ใช่ทุบ อันนี้ทุบ ไปตะปูนะ ก็ทุบ อยู่ใกล้ๆใช่ไหม โดน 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 โดนหมด อยู่ใกล้ๆไปก็ไม่ดี ใกล้ๆไปก็ไม่ดี โอ้ยโอ้ยโอ้ย อืม อ่า ก็มีเท่านี้สำหรับถุงมือ dave ก็ ว่าคุ้มไหม คุ้มนะ คุ้มกว่ามอติสด้วยซ้ำ มอติสไม่ต้องไปทำนะ ยาก แต่ใครอยากได้ก็ทำ ก็มีเท่านี้ครับ บ๊ายบาย